ที่อาคารศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยพะเยา นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย เหตุอุทกภัยกรณีผู้เสียชีวิตจากอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2566 ซึ่งมีฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก ทำให้บ้านพักอาศัยจมหายไปกับกระแสน้ำและมีผู้เสียชีวิตจำนวน 4 ราย โดยกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นค่าจัดการศพรายละ 50,000 บาท และทุนเลี้ยงชีพ 2 ครอบครัว ครอบครัวละ 30,000 บาท จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม MOU เรื่องการส่งเสริมและให้ความช่วยเหลือทางวิชาการและเทคโนโลยีในการพัฒนาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ระหว่างนายเบญจพลนาคประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติกับนายสัตวแพทย์บุญยกฤษปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนางพวงเพชรจุลเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมเป็นสักขีพยานทั้งนี้รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความยากจนโดยมีกองทุนหมู่บ้านเป็นกลไกหนึ่งที่สำคัญซึ่งการลงนาม MOU ในครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนหมู่บ้านผ่านโครงการโคล้านครอบครัวโครงการที่ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประมูลอุปกิจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 รายงาน